วัสดีครับ คลิปนี้สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะครับ ท่านที่เกิดวันอังคารเป็นคนที่มุทะลุดุดัน มักเจ้าอารมณ์ โมโหร้าย โกรธเคืองคุณ น่าอันตราย แต่เป็นคนที่รักจริง เอาจริง เอาจังต่อสิ่งที่ตนกระทำ โบราณอาจารย์ท่านจึงให้พระปางสายญาติ เป็นพระปางประจำวันเกิด พระพุทธเจ้าสายญาตินั้นหมายถึง ตอนที่พระพุทธเจ้าท่านเสด็จดับขันธปรินิพพาน คำว่านิพพาน แปลว่า เย็น ดังนั้น เมื่อผู้ที่เกิดวันอังคารมีอารมณ์ร้อน จึงควรมีพระประจำวันเกิดคือ พระนอน เย็นอนุสติ เตือนใจให้รู้จากความเยือกเย็น พระเครื่องที่เหมาะสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนั้น ควรเป็น พระผงพุทธคุณ เนื่องจากเป็นพระที่มิได้ผ่านความร้อน อีกทั้งพุทธานุภาพขององค์พระจะช่วยให้จิตใจเยือกเย็นเป็นสมาธิ สามารถบรรเทาธาตุโทสะจริต แห่งฤกษ์และชะตาวันเกิดได้ พระเครื่องที่เหมาะสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารได้แก่ พระผงในตระกูลสมเด็จอาทิเช่น พระสมเด็จวัดระฆัง พระสมเด็จบางขุนพรหม พระสมเด็จเกศชัยโย รวมถึงพระผงต่างๆ เช่น พระวัดสามปื้ม พระวัดท้ายตลาด พระวัดตรับ พระผงวัดปากน้ำ สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร พระคู่กาย ควรที่จะเป็นเนื้อผงเป็นดีที่สุด จะช่วยในเรื่องความเสริมโชคลาภและบารมีให้เจริญในหน้าที่การงานยิ่งขึ้น